ชายแกเขาโตขึ้นมาแต่งเมียเข้าบ้าน แล้วเมียลูกชายแกทำกับแกแบบนี้เนี่ย แกจะรู้สึกยังไงฮะ ฟ้าดินเนี่ยเขามีตานะเขาได้ยินทุกอย่างนั่นแหละ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้อย่างนั้นสักวันหนึ่งแกจำเอาไว้
นี่พี่กำลังแช่งฉันอยู่นะ
แล้วยังไง ก็แกเป็นคนเริ่มก่อนเองฉันก็แค่ตอบกลับบ้างมันจะเป็นอะไรไปแกจะมาโทษฉันไม่ได้หรอกนะ ทีม เราสองคนเนี่ยเสียพ่อไปตั้งแต่ยังเด็กแม่ของเราดูแลเรามาอย่างยากลำบากแกเองก็รู้ไม่ใช่หรอ พอมาวันนี้เนี่ย แกอยากจะให้แม่เมียแกมาอยู่ที่นี่ แกจะมาไล่แม่ตัวเองออกจากบ้านเขาเนี่ยนะ แกเป็นลูกชายแทนที่จะดูแลแม่ตัวเองให้ดีหน่อย แต่ในเมื่อแกทำไม่ได้หลังจากนี้ฉันจะเป็นคนดูแลแม่เอง และฉันจะให้แม่เขาคิดซะว่าไม่มีลูกชายอย่างแก ตอนนี้เนี่ยแกรีบเก็บของแล้วก็ออกไปจากบ้านหลังนี้เลย
นี่พี่จะให้พวกเราสองคนย้ายออกไปเหรอ ฉันเชื่อเลยนะ ไม่มีใครเข้าข้างพี่หรอก จริงไหมคะทุกคน ใครทีมตองเนี่ยคอมเมนต์มานะคะว่าทีมตอง
แกไปเอาความมั่นใจมาจากไหนฮะตอง ทุกคนคะได้ฟังเรื่องราวมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเข้าข้างมายอยู่แล้วใช่ไหมคะงั้นคอมเมนต์มานะคะว่าอยู่ทีมมาย อย่าให้พวกนี้มันได้ใจ
แม่ครับ แม่อย่าไปฟังที่พี่เขาพูดนะครับแม่แม่ไปอยู่บ้านนอกก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้าแม่ยายเขากลับไปเมื่อไหร่เนี่ยผมไปรับแม่ทันทีเลยนะ
แกหุบปากไปเลยทีม แกนั่งเงียบฟังมาตั้งนานเนี่ยสมองแกคิดได้แค่นี้หรือไงฮะแม่คะแม่ไม่ต้องฟังที่มันพูดละ หลังจากนี้เนี่ยมายจะเป็นคนดูแลแม่เอง แล้วก็ไม่ต้องให้แม่มาเจอเรื่องแบบนี้อีกแล้ว แม่คิดซะว่าแม่ไม่มีลูกชายอย่างมันแล้วกันค่ะ
แต่ว่าผม
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นทีม แกเอาเวลามานั่งพร่ำอยู่เนี่ย ไปเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ ฉันกับแม่เนี่ยไม่อยากให้แกสองคนอยู่ในบ้านหลังนี้อีกละ ถ้าแกเนี่ยอยากจะช่วยเมียแกกตัญญูต่อพ่อแม่เขานักเนี่ย แกก็รีบไปเก็บเงินหาเงินซื้อบ้านให้เขาอยู่ซะไม่ใช่มาเกาะฉันอยู่แบบนี้
พี่จะพูดแรงเกินไปแล้วนะพี่มาย จะมาให้เราสองคนไปซื้อบ้านเองเนี่ยนะ ลำพังเงินเดือนเราสองคนเนี่ยไม่พอหรอก จะไปซื้อเองได้ไง
นั่นมันก็เรื่องของแกต่อ แกพูดแบบนี้เนี่ยอยากจะให้ฉันเห็นใจแกหรือไงฮะ มันไม่ทันละตอง คำพูดที่แกพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีความจริงใจเลยสักนิดเดียว ถ้าแกอยากจะอยู่ที่นี่จริงๆ แกต้องเคารพเจ้าของบ้าน แต่ถ้าไม่ได้ แกก็ควรที่จะไสหัวไป
แม่ครับแม่ช่วยพูดกับพี่มายให้หน่อยสิแม่
ทีม แม่ช่วยอะไรแกไม่ได้แล้ว เท่าที่แม่ฟังแกสองคนพูดมา แม่เองก็เสียใจมาก
แกได้ยินที่แม่พูดแล้วใช่ไหม ชัดเจนแล้วนะ แกจำเอาไว้ให้ดี ถ้าคิดจะกตัญญู ต้องทำด้วยตัวเอง